ใช้งานหลายรูปแบบนะครับ เราสามารถที่จะใช้ Hino ห้าร้อย Dominator เอฟ ซี เก้า เจ นะครับ ในถนนก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้บริการนะครับ ในเหมืองก็ได้นะครับ ซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับว่าวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นรถยอดนิยมอย่างมากทีเดียวนะครับ เราสามารถดัดแปลงการใช้งานเพื่อการขนส่งได้มากมายหลากหลายรูปแบบทีเดียวนะครับ เห็นดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะครับของ Hino ห้าร้อย Dominator แล้วเนี่ย ผู้เข้าร่วมอบรมของเราบอกว่า โอ้โห อยากจะสัมผัสเหลือเกินได้สัมผัสแน่นอนทีเดียวนะครับ เพราะรถทั้งสามคันสองรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่ ผู้เข้าอบรมนะครับ จะได้ใช้ในการอบรมในการฝึกภาคปฏิบัติด้วยนะครับ จอดอยู่บริเวณด้านซ้ายมือ โชว์ดีไซน์ที่สวยงามและโฉบเฉี่ยวนะครับ ทั้ง Hino สามร้อย Innovator เอ็กซ์ ยู หกห้าศูนย์ อาร์ และ Hino ห้าร้อย Dominator เอฟ ซี เก้า เจ ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นรถ Hino ที่นำมาให้ทุกท่านได้ฝึกในครั้งนี้ ขอเสียงปรบมือให้กับรถทั้งสามคันของ Hino ด้วยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าท่านผู้เกียรติที่เห็นอยู่บนจอภาพนะครับ จะเห็นได้เลยว่าด้วยประสิทธิภาพของรถบรรทุก Hino ที่มีทั้งนวัตกรรมนะครับ ความสวยงาม